หมด สองร้อยหกสิบแปด คน อันนี้เป็นเป็นข้อมูลที่เราสำรวจเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ ณ วันที่ ยี่สิบสอง ตุลานะคะ ก็จะมีนักเรียนที่ติดโควิดนะคะ สี่สิบสาม คน หายแล้ว สี่สิบสาม ส่วนครูก็ติด สาม หายแล้ว สาม นะคะ ส่วนและคุณครูที่ได้รับวัคซีน สอง เข็มนะคะ ครบโดสแล้วก็มีทั้งหมด สิบเอ็ด คนนะคะ ส่วนคุณครูที่ยังไม่ได้ฉีดก็มี สอง คนนะคะ ก็คนหนึ่งท่านก็รอวัคซีนทางเลือกอยู่นะคะ ท่านก็ตั้งครรภ์นะคะ เดี๋ยวก็คงจะได้ฉีดในลำดับต่อไปนะคะ ส่วนนักเรียนที่ได้รับวัคซีนโควิดนะคะ เมื่อที่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ก็คือเป็นนักเรียนที่มีอายุ สิบสอง ปีขึ้นไปที่ที่โรงเรียนได้สำรวจไว้นะคะ ทั้งหมด สามสิบสอง คนนะคะ เข็มที่หนึ่ง ก็ไม่ทราบว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ฝากครูประจำชั้นได้ได้สอบถามอาการมีใครแพ้อะไรเป็นยังไงอาการเป็นยังไงบ้าง เห็นมีคนนึงบอกท้องเสียอะไรเงี้ย ปวดแขนนี่คงเป็นเรื่องปกติเนาะสำหรับการฉีดวัคซีนค่ะสำหรับนักเรียนที่ยังไม่ได้รับวัคซีนก็คือ สองร้อยสามสิบหก คน เพราะว่าอายุยังไม่ถึง สิบสอง นะคะค่ะ ต่อไปนะคะก็คือแจ้งขอแจ้งแนวทางการเปิดเรียนนะคะ ในภาคเรียนที่สองก็คือทางโรงเรียนได้มีการประชุมคณะครูไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ แล้วก็มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ ถึงแนวทางที่เราจะเปิดโรงเรียนว่าจะเปิดยังไง ก็ก็ได้ข้อสรุปว่าทางโรงเรียนนะคะ เปิดเรียนวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้นะคะ โดยโดยอันดับแรกก็คือเราเปิดแบบออนไลน์ก่อน ก็คือเหมือนกับภาคเรียนที่สอง เอ้ยภาคเรียนที่หนึ่งนั่นแหละค่ะ ก็คือเรียนออนไลน์ออนแล้วก็ควบคู่ไปกับ
ทำไมวางกันเรียบร้อยวาง
เรียนโดยใช้แบบฝึกหัดนะคะ
ที่มาวาง เตะเคขาดอีกแล้ว
คือคือทางโรงเรียนนะคะ ได้ประชุมกันแล้วตอนแรกว่าอ่าเราจะเปิดออนไซต์ก็คือมาเรียนตามปกติ แต่ณวันนี้เราก็รอคือเราทำเรื่องเสนอที่เขตก่อน แล้วเขตเขตก็จะรวบรวมนะคะ รายชื่อโรงเรียนที่จะเปิดแบบมาเรียนปกติหรือออนไซต์นะคะ ก็คือต้องเสนอที่สสคบ สคบนะคะ สบค สาธารณสุขจังเอ่อจังหวัดนะคะ สมุทรปราการนะคะ ก็คือ ให้ท่านอนุญาตก่อนเราถึงจะเปิดเรียนได้นะคะ ณ วันนี้ยังยังไม่มีประกาศนะคะ ของสบคจังหวัด สมุทรปราการเราเลย เราก็ คุยกันว่าเราขอเปิดเป็นออนไลน์ก่อนนะคะ ก็เรียนแบบเหมือนภาคเรียนที่หนึ่งนะคะ ซึ่งหลายๆโรงเรียนใน ในกลุ่มปู่เจ้าเรานะคะ ก็ก็ก็ทำแบบเดียวกัน เช่น โรงเรียนบางหัวเสือ วัดบางหัวเสือ อ่า โรงเรียนวัดสวนส้มนะคะ ปุนหังวัดบางฝ้าย โรงเรียนวัดคลองมหาวงศ์ วัดท้องคุ้งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเปิดแบบออนไลน์ก่อน
ที่ส่งมาในลบ เก้าร้อย
นะคะ เปิดแบบออนไลน์ก่อน
ไม่รู้ ไปดูนี่อะไรวันที่ระบบมีปัญหา
รอประกาศของจังหวัดก่อนแล้วเราก็ถึงจะเปิด onsite ได้นะคะ ซึ่งอ่ะ
สร้างงานสร้างอาชีพ
เปิดไปเรื่องเรื่องเปิดนะคะ ทีนี้กรณีที่ถ้าเราเปิด onsite ได้นะคะ ก็คือการมาเรียนที่โรงเรียนปกตินี่แหละ ถ้าโรงเรียนเปิดได้หรือว่า สบคจังหวัดประกาศแล้วอนุญาตให้เปิดได้อย่างเงี้ยนะคะ เราก็มีการจัดการเรียนการสอนแบบอย่างนี้นะคะ ก็คือเช่นอนุบาลเราจะให้มาเรียนตามปกติ ทุกวัน เพราะว่า เขามีกำหนดนะคะ ทาง ทางสาธารณสุขจังหวัดเขากำหนดไว้ว่า ห้องเรียนหนึ่งจะต้องไม่เกินยี่สิบห้าคนนะคะ ไม่ให้เกินยี่สิบห้าคน ซึ่งอนุบาลเราอนุบาลหนึ่ง สอง สามเนี้ยไม่เกินนะคะยี่สิบห้าก็สามารถมาเรียนได้ทุกวันนะคะ ตามปกตินะคะ ส่วนปหนึ่งถึงหกเราก็จะแบ่งเป็นสองกลุ่ม เนื่องจากว่า ห้องหนึ่งอ่ะเกินนะคะ มีสามสิบขึ้นสี่สิบก็มีนะคะ เราก็ต้องแบ่งเป็นสองห้อง เพื่อไม่ให้เกินยี่สิบห้านะคะ แล้วก็เพื่อลดความแออัดด้วย เราก็จะเป็นห้องหนึ่งห้องสองก็คือมาเรียนสลับวันคู่วันคี่นะคะ อันนี้กรณีที่เราเปิดปกตินะ
ให้น้องไปยืน
ก็คือมาเรียนวันคู่วันคี่นะคะ โดยกลุ่มที่ไม่ได้มาเรียน เราก็จะให้คุณครู มอบหมายงานหรือส่งคลิปให้ ก็คือสอนเหมือนภาคเรียนที่หนึ่งก็เรียนออนไลน์ที่บ้าน นะคะ วันไหนที่ไม่ได้มาเรียนที่โรงเรียน ก็จะได้ก็จะเรียนออนไลน์ที่บ้านนะคะ อันนี้เป็นแนวทางที่เราจะเปิดนะคะ เปิดแบบเรียนปกติถ้าเราได้เปิดนะคะ ถ้าถ้าสบคจังหวัดอนุญาตแล้วนะคะ อ่าทีนี้ถ้าเราได้เปิดวันแรกของการมาเรียนนะคะ ทางโรงเรียนก็จะมี อ่าชุดตรวจให้นะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งมาตรการที่ทางสาธารณสุขนะคะ ได้กำหนดไว้ว่าจะต้องมีการตรวจ เอ ที เค ให้เด็กนะคะ โรงเรียนก็ดำเนินการจัดซื้อจัดเตรียมไว้ให้นะคะ ฟรีนะคะ สำหรับเด็กอนุบาลก็จะเป็นแบบน้ำลายนะคะ เพราะว่า ก็ได้ยินแว่วๆมาว่าผู้ปกครองหลายท่านก็จะเป็นห่วงในเรื่องของถ้าเป็นแบบ อ่าแยงจมูกอันนี้ก็กลัวนะคะ ก็อาจจะเกิดความกลัวกลัวลูกหลานท่านเจ็บ ทางโรงเรียนก็ จัดหาเป็นแบบน้ำลายให้ซึ่ง ซึ่งผู้ปกครองนะก็หลายท่านคงจะทราบว่าถ้าเป็นแบบตรวจน้ำลายราคาก็จะสูงขึ้นนะคะ โรงเรียนก็ยินดีนะคะ ยินดีที่จะหาซื้อให้นะคะ เพื่อให้ผู้ปกครองทุกท่านได้สบายใจนะคะ ในเรื่องของการตรวจ เอ ที เค ก็คือวันแรกที่มาเรียนนะคะ ก็จะให้ตรวจทุกคนเลยนะคะ โดย <coughs> ได้รับความอนุเคราะห์จากคุณหมอนะคะ คุณหมออาภรณ์นะคะ ที่เป็นผู้อำนวยการรพสตสำโรงกลางของเรานะคะ ก็จะส่งเจ้าหน้าที่มาด้วยนะคะ มาตรวจคุณครูไม่ได้ตรวจให้เองนะคะ ซึ่งการตรวจไม่ใช่ว่าใครตรวจก็ได้ ใครจะมาแย่ก็ได้นะคะ ก็คือต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญหรือเป็นเจ้าหน้าที่นะคะ มาตรวจให้ก็แจ้งผู้ปกครองให้ทราบจะได้ไม่ต้องกังวลใจนะคะ จะได้สบายใจนะคะ ขึ้นค่ะ <coughs> ไปทีนี้ถ้าโรงเรียนอ่ามีการเปิดเรียนแบบมาเรียนตามปกติได้นะคะ ก็จะมีมาตรการดังนี้ <coughs> ผู้ปกครองหลายท่านก็จะเป็นห่วงนะคะ ตอนที่เราให้ทำแบบสอบถามไป ก็จะมีหลายท่านเป็นห่วงว่า เอ๊ะ โรงเรียนมีมาตรการอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย เกิดความไม่มั่นใจจะส่งลูกมาโรงเรียนนะคะ เราเราก็จะขอแจ้งว่าเราทำตามมาตรการที่กระทรวงสาธารณสุขได้แจ้งมานะคะ ทั้งหมด สี่สิบสี่ ข้อด้วยกันนะคะ อันนี้คือยกตัวอย่างมาให้ดูว่ามาตรการที่เราทำอ่ะจะต้องจะมีอะไรบ้างนะคะ มันจะมีที่เขากำหนดไว้คือ หก มาตรการหลัก หก มาตรการเสริม หก มาตรการเข้มข้นอะไรเงี้ย อันนี้ดูมาตรการหลักก่อนนะคะ ผู้ปกครองก็คือหนึ่งการเว้นระยะห่างนะคะ หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ ก็โรงเรียนซึ่งโรงเรียนจะต้องทำนะคะ อันที่สองการสวมหน้ากาก ก็คือตลอดเวลาเลยที่อยู่ในโรงเรียนนะคะ ทั้งครูทั้งนักเรียนนะคะ สาม การล้างมือนะคะ ก็มีการจัดเตรียม
เออหน้ามาหน้าหมาแล้วก็เอาไปเถอะ
ล้างมือนะคะ แล้วก็ทุกจุดนะคะ หลายๆจุดไว้อย่างเพียงพอนะคะ
เอารีบๆมึงเปิดประตูก่อนเลยเดี๋ยวไม่ทันคนอื่นเข้าไป
มีการคัดกรองวัดไข้ ก็ก่อนเข้าเรียนนะคะ ก็จะมีการคัดกรองวัดไข้ทุกทุกครั้งนะคะ ก่อนเข้าโรงเรียนตอนเช้าอยู่แล้วนะคะ ลดการแออัดก็คือนั่นแหละค่ะ เว้นระยะห่างนะคะ อ่า หลีกเลี่ยงการ อ่า เล่นกันนะคะ หลีกเลี่ยงการจัด อ่า กิจกรรมที่เป็นลักษณะการรวมกลุ่มอย่างนี้นะคะ การรักษาความสะอาดค่ะ ต่อเลยนะคะ อันที่หก การทำความสะอาดนะคะ cleaning ก็คือทุกวันโรงเรียนมีการ อ่า หลังเลิกเรียนระหว่างเรียนตอนเช้าตอนกลางวันนะคะ แล้วก็หลังเลิกเรียนเรามีการทำความสะอาด อ่า บริเวณพื้นผิวต่างๆนะคะ โต๊ะเก้าอี้นะคะ หน้าต่างประตูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องทำนะคะ ต่อไปหกมาตรการเสริมนะคะ เมื่อกี้เป็นหกมาตรการหลัก นี้มีหกมาตรการเสริมดูแลตัวเองนะคะ ก็คือ อ่า การล้างมือทุกครั้งนะคะ บ่อยๆนะคะ การใช้ช้อนกลางส่วนตัวอย่างนี้นะคะ แล้วก็กินอาหารที่ปรุงสุกใหม่ ซึ่งโรงเรียนก็ทำอยู่แล้วนะคะ ช้อนก็ช้อนของใครของเราอยู่แล้วนะคะ การลงทะเบียนเข้าออกนะคะ ไทยแอปไทยชนะนะคะ ลงทะเบียนเข้าออกโรงเรียนนะคะ ไทยเซฟไทยการคัดกรองนะคะ อ่า หรือใช้แบบสำรวจตรวจสอบเวลาโรงเรียนก็จะทำนะคะ ทั้งสองแบบเลยก็คือเวลาจะเข้าออกก็มีการสแกนแอปไทยชนะ แล้ว แล้วก็ทำแบบให้สำหรับ อ่า ลงชื่อด้วยนะคะ ซึ่งเหมือนที่ผู้ปกครองเคยไปธนาคารไป อะไรอะ ธนาคารไปห้าง หรือโรงพยาบาลอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะให้สแกน แอปไทยชนะนะคะ ก่อนเข้าแล้วก็ออกนะคะ อันที่หกนะคะ การกักกันตัวเองนะคะ ถ้าเรามีความเสี่ยงหรือลูกหลานเรามีความเสี่ยงอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องรู้จัก อ่า กักตัวเองนะคะ อย่างน้อยก็ สิบสี่ วันนะคะ เพื่อป้องกันการแพร่เชื้อนะคะ ต่อไป อ่า แนวทางเจ็ดมาตรการเข้มสำหรับสถานศึกษาที่จะต้องทำนะคะ ก็คือหนึ่งสถานศึกษาประเมินความพร้อม ผ่าน ที เอส ซี Plus นะคะ ก็คือไทย Top Service Plus นะคะ ก็คือการ ทำแบบสำรวจตรวจสอบประเมินตนเองนะคะ ว่าโรงเรียนมีความพร้อมที่จะเปิดภาคเรียนที่สองนี้ไหมนะคะ ซึ่งโรงเรียนก็ได้ทำไปแล้ว แล้วก็ผ่านแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือรอ ทางสบคจังหวัดสมุทรปราการ ประกาศอีกทีนะคะ ว่าจะให้เปิดแบบมาเรียนปกติเมื่อไหร่นะคะ ณ ตอนนี้ยังนะคะ ก็ ก็จะแจ้งให้ผู้ปกครองทราบเป็นระยะระยะนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ อันที่สองนะคะ เวลามาโรงเรียนแล้วนะคะ ก็คือการทำกิจกรรมให้เป็นในรูปแบบ small bubble ก็คือกลุ่มเล็กๆ ไม่ข้ามกลุ่มกันนะคะ ให้ทำร่วมกิจกรรมแบบไม่ข้ามกลุ่มกัน ทำกิจกรรมกลุ่ม ก็ ก็ต้องปฏิบัตินะคะ โรงเรียนก็ต้องปฏิบัติ นี่คือเพราะว่าเป็นมาตรการเข้มเลยนะคะ สาม จัดระบบการให้บริการอาหารตามหลักสุขาภิบาล อันนี้ทางคุณครูที่รับผิดชอบเรื่องอาหารก็ดำเนินการอยู่แล้วนะคะ อันที่สี่จัดการด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมเป็นมาตรฐาน นะคะ มีระบบการระบายอากาศภายในอาคารนะคะ การทำความสะอาดคุณภาพน้ำดื่มน้ำใช้นะคะ การจัดการขยะคัดแยกขยะอย่างนี้นะคะ โรงเรียนก็ดำเนินการอยู่แล้ว จัดให้มี School Isolation ก็คือแผนเผชิญเหตุกรณีที่ถ้าถ้า นักเรียนมาโรงเรียนแล้วเกิดมีอาการเราคัดกรองแล้วมีอาการตัวร้อนไข้สูงอะไรเงี้ยเราก็มีห้องพยาบาลเตรียมไว้ให้นะคะสำหรับรอระหว่างประสานงานกับทาง สาธารณสุขจังหวัดหรือทางรพสตหรือทางโรงพยาบาลนะคะเพื่อที่จะหรือรอผู้ปกครองมารับอย่างนี้เป็นต้นนะคะเราก็จะมีห้องให้สำหรับนักเรียนที่ที่มีความเสี่ยงนะคะที่อาการผิดปกตินะคะ ควบคุมดูแลการเดินทางเข้าและออกจากสถานศึกษา อันนี้อันนี้ต้องขอความร่วมมือทางผู้ปกครองด้วยนะคะต้องร่วมมือกันเพราะว่าทางครูก็ ก็คงได้กำชับนะคะทางเด็กแล้วก็ผู้ปกครองในการที่จะไปและกลับก็พยายามที่จะไม่แวะสถานที่อื่นๆนะคะออกจากโรงเรียนก็คือกลับบ้านเลยอันนี้เป็นต้นนะคะ เจ็ดจัดให้มีสคูลพลัสสำหรับนักเรียนครูและบุคลากรในสถานศึกษาก็คือมีการคัดกรองนะคะ คัดกรองอ่ามันจะมีแอปไทยเซฟไทยนะคะเป็นการคัดกรองเบื้องต้นนะคะว่าเราหรือลูกหลานเรามีอาการเสี่ยงไหมนะคะเราไปในพื้นที่เสี่ยงเรามีอาการไอแห้งๆเจ็บคอไม่ได้กลิ่นไม่รับรสอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็จะได้ประสาน ในการเข้ารับรักษาต่อไปนะคะ ค่ะอันนี้ก็คือเป็นมาตรการหลักๆเลยนะคะที่ถ้าโรงเรียนได้เปิดแบบออนไซต์ก็คือมาโรงเรียนตามปกติเราก็มีมาตรการ อย่างที่กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้นะคะให้ผู้ปกครองได้สบายใจนะคะ หรือ หรือถ้าผู้ปกครองยังยังไม่สบายใจกังวลใจ ก็สามารถให้ลูกนะคะเรียนที่ออนไลน์ที่บ้านได้นะคะอันนี้เรานะคะเพราะว่าเพราะว่า มีคือบางผู้ปกครองบางท่านนะคะก็ตอนแรกให้มาเรียนพอหลังจากผ่านไปสองสามวันเอ๊ะไม่ให้มาแล้วหรือบางคน ไม่ให้มาแล้วเปลี่ยนใจอยากมาอะไรอย่างเงี้ยคือ <laughs> คืออยากขอความชัดเจนนิดนึงนะคะเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนที่จะเปิดยังไงเดี๋ยวจะให้คุณครูได้ทำอ่าแบบสอบถามให้ผู้ปกครองได้ตอบอีกครั้งหนึ่งนะคะอันนี้คือเอาแบบ แน่นอนแบบมั่นใจเลยนะคะไม่มีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะ สำหรับการเพราะว่ามันจะส่งผลถึงเรื่องของการจัดเตรียมอาหารกลางวันด้วยนะคะถ้าเราแบบไม่นิ่งจำนวนเด็กไม่นิ่งไม่อะไรมันก็จะ มีปัญหาหรือเกิดความยุ่งยากในการจัดอาหารกลางวันให้เด็กด้วยนะคะในส่วนนี้ก็อยากให้ผู้ปกครองได้ อ่าได้ได้คิดคิด เรียกอะไรล่ะคิดให้ ถี่ถ้วนนะคะว่าเอ๊ะตกลงเราจะให้ลูกเรามาไหมหรือจะเรียนออนไลน์นะคะอย่างนี้นะคะก็ก็ฝากผู้ปกครองทุกท่านด้วย แล้วก็ ขอขอบคุณผู้ปกครองด้วยนะคะ ที่ที่ได้กรุณาได้ตอบแบบสอบถามทุกครั้งนะคะ ที่โรงเรียนได้สอบถามไปในในแต่ละเรื่อง ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์กับทางโรงเรียนแล้วก็กับเด็กเองนักเรียนเองนะคะ เพื่อที่จะได้เตรียมการจัดการเรียนการสอนให้ ให้ปลอดภัยแล้วก็มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะคะ อ่าสำหรับเรื่องเรื่องเปิดภาคเรียนก็ ก็ ขอชี้แจงนะคะ ก็คือตอนขอชี้แจงสรุปแล้วกันนะคะ ว่าเปิดเรียนวันที่หนึ่ง ตอนนี้เรากำหนดไว้คือหนึ่งถึงสิบสี่พฤศจิกายนนะคะ เป็นแบบออนไลน์เหมือนเดิมนะคะ เหมือนภาคเรียนที่หนึ่งนะคะ ส่วนถ้าเราได้รับประกาศมีประกาศจากสบคจังหวัดเมื่อไหร่นะคะ ให้เปิดเมื่อไหร่เราก็ พร้อมที่จะเปิดนะคะ เดี๋ยวก็จะแจ้งผู้ปกครองผู้ปกครองทราบในลำดับต่อไปนะคะ ก็ฝากผู้ปกครองได้ติดตามนะคะ ข่าวสารต่างๆนะคะ ทางไลน์บ้างทาง เฟซบุ๊ก ซึ่ง ช่องทางหลักที่เราใช้ติดต่อสื่อสารกับผู้ปกครองก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็น ไลน์ นะคะ ที่เข้าถึงได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วนะคะ ก็ฝากผู้ปกครองได้ติดตามด้วยนะคะ อ่ะเรื่องที่สองนะคะ เรื่องที่สองก็คือ เงินอุดหนุนเรียนฟรีภาคเรียนที่สองนะคะ ในส่วนของเงินอุดหนุนเรียนฟรีภาคเรียนที่สองก็จะมีแค่เครื่องเรื่องอุปกรณ์การเรียนนะคะ ซึ่งทางโรงเรียนนะคะ คุณครูที่รับผิดชอบนะคะ คุณครู คุณวันนะคะ ก็ได้จัดเตรียมไว้ให้แล้วนะคะ เพราะว่าได้ยินว่าเด็กบางหลายคนนะคะ อ่าไม่มีสมุดหนังสือเหรอ ปากกาดินสออะไรอย่างเงี้ย ก็ทางโรงเรียนจัดเตรียมไว้ให้แล้วนะคะ คือเป็นอนุบาลเนี่ยจะได้ หัวละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ส่วนประถมก็จะเป็นหัวละ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาท เดี๋ยวรบกวนคุณครู กฎชมนวันได้ได้ชี้แจงหน่อยว่าของอนุบาลมีอะไรบ้างของประถมมีอะไรบ้างค่ะ อยู่ไหมคะครู
อยู่ค่ะ
ครูกฎ
แป๊บนึงนะคะผอคะแป๊บนึง
โอเค
แป๊บนึงนะคะ
ค่ะก็ ค่ะก็เป็นการประชุมครั้งแรกนะคะ ช่วงช่วงแรกๆก็จะมีเสียง รบกวนค่อนข้างเยอะ แต่ตอนนี้ก็รู้สึกดีขึ้นเยอะเลย ไม่มีเสียงเลยแสดงว่า เอ่อเริ่มเริ่ม เริ่มเข้าใจปรับตัวได้แล้วเนาะ ในการประชุมครั้งต่อไปก็คงจะราบรื่น <laughs> ในเรื่องของอุปกรณ์การเรียนนะคะ จะเห็นว่าเด็กอนุบาลก็จะได้หัวละร้อยนะคะสำหรับเด็กประถมก็ร้อยเก้าสิบห้า อาจจะมีบางท่านสงสัยว่าเอ๊ะทำไมสมุดได้ไม่ครบทุกรายวิชานะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเราก็ถ้าให้สมุด ก็คงไม่ครบรายวิชาเนาะ ร้อยเก้าสิบห้าบาทนะคะ ก็เฉลี่ยก็จัดให้เป็นอย่างอื่นเสริมๆไปนะคะ ก็ก็เป็นเงินช่วยนะคะจากรัฐบาลก็ในส่วนต่างส่วนอะไรก็ผู้ปกครองก็คงต้อง ต้องอ่า จัดหาเพิ่มเติมนะคะในส่วน ที่ขาดนะคะค่ะซึ่งโรงเรียนก็จะใช้ช่องทางหลักๆเลยก็คือ ไลน์ นะคะ ในกลุ่มผู้ปกครองซึ่งจะอ่า รวดเร็วนะคะเป็นการสื่อสารที่รวดเร็วแล้วก็เข้าถึงได้มากที่สุดนะคะก็ฝากผู้ปกครองได้ได้คอยเช็คคอยคอยเช็ค ไลน์ นะคะหรือทาง Facebook โรงเรียนอย่างนี้ ก็กด แจ้งเตือนอะไรไว้นะคะเพื่อที่จะได้รับทราบข้อมูลข่าวสารได้ ได้ รวดเร็วขึ้นนะคะก็ฝาก ผู้ปกครองด้วยแล้วก็ขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านนะคะที่ สละเวลา ร่วมประชุมออนไลน์ในวันนี้นะคะยังไงก็ตามโรงเรียนก็ อยากที่จะเปิด onsite นะคะ มันอยากที่จะเปิด onsite ก็คือมาเรียนปกติอยู่แล้วนะคะซึ่งเราก็รอแค่ สบคจังหวัดประกาศแค่นั้นเองนะคะเพราะว่าเราเห็นว่าการเรียนที่ดีที่สุดนะคะก็คือการเรียนในโรงเรียนนี่แหละ ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน คุณครูได้สอนโดยตรงนะคะแล้วก็เด็กได้มีปฏิสัมพันธ์ทั้งกับคุณครูกับเพื่อนด้วยนะคะได้เรียนรู้การใช้ชีวิตการอยู่ ในสังคมนะคะก็ ขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านค่ะ
ขออ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตค่ะ
ค่ะ
ค่ะอ่าจะรบกวนสอบถามว่า ในการประชุมวันนี้ไม่สามารถเอ่อสามารถขอข้อมูลได้ไหมคะพอดีเข้าประชุมแทนคุณยายที่ดูแลอ่าเด็กอะค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะทำบันทึกรายงานการประชุมทุกครั้งนะคะแล้วก็แปะไว้บน
ก็ ค่ะ
Facebook โรงเรียนเนาะ
ค่ะ
สรุปสรุปการประชุมวันนี้อีกทีนะคะเดี๋ยวจะ
คือติด
ลงในเฟซโรงเรียนนะคะ
โอเคได้ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ
ขออนุญาตท่านผอค่ะ
ค่ะ
คือถ้าเปิดเทอมแล้วให้ดูแลเรื่องห้องน้ำของเด็กอะค่ะ เพราะว่ามันเข้าในส่วนรวมเลยห้องน้ำ
เออ
เพราะว่าเด็กค่อนข้างบอกว่าห้องน้ำไม่ไม่ค่อยสะอาดอะค่ะ
ค่ะ อันนี้คือคือเรา ไม่แน่ใจว่าเราใช้ตอนเทอมที่สองเอ่อที่เราเปิดเรียนนะคะเราให้เด็กใช้ห้องน้ำบนอาคารนะคะ
อ๋อค่ะ
ซึ่ง อ่าไม่ใช่ห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำเด็กที่อยู่ด้านหลังนะคะเราให้เด็กใช้ห้องน้ำบนอาคารสี่ชั้นนะคะซึ่งมีความปลอดภัยแล้วก็สะอาดนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะและอีกอย่างหนึ่งค่ะ
คุณครูเข้ามา
คือเด็กนำกระบอกน้ำไปโรงเรียนอย่างเงี้ยแล้วพอดีอ่าเพื่อนชอบเอาไปกินหรือเอาไปเล่นอย่างเงี้ยค่ะช่วยแบบควบคุมให้หน่อยอะค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะไม่มีปัญหาค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
มีผู้ปกครองท่านอื่นอีกไหมคะ มีผู้ปกครองท่านใดจะซักถามท่านผอโดยตรง ตอนนี้สามารถซักถามได้นะคะ ขอความร่วมมือนิดนึงนะคะสำหรับผู้ปกครองที่มีการพูดคุยกับบุตรหลานในระหว่างที่ประชุมนะคะ ถ้าผู้ปกครองยังไม่ไม่ได้พูดครูขอรบความกรุณานิดนึงนะคะ ปิดไมโครโฟนให้ครูด้วย เพราะว่าเสียงแทรกเข้ามาตลอดเวลาแล้วมันแล้วบางแล้วผู้ปกครองส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้หูฟัง อาจจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะคะ ขอความร่วมมือนิดนึงนะคะเชิญผู้ปกครองท่านต่อไปที่สงสัยสอบถามผอ.ได้โดยตรงเลยค่ะ
หรือหรือถ้าท่านผู้ปกครองสงสัยอะไรนะคะ ตอนนี้ยังนึกไม่ออกนึกออกที่หลังนะคะ ก็สามารถถามได้ในกลุ่มไลน์ประจำชั้นได้นะคะ หรือเข้าไปถามใน Facebook นะคะ โรงเรียนก็ก็มี คุณครูนะคะ ที่รับผิดชอบจะคอยตอบ ซึ่งตัวผอ.เองก็ได้เข้าไปทุกวันอยู่แล้วนะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรที่ที่ ทางโรงเรียนยังไม่ตอบนะคะ ก็จะยินดีตอบให้นะคะ สามารถสอบถามได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะผอสวัสดีคุณครูทุกท่านค่ะขออนุญาตนะคะคืออยากจะถามว่าเอ่อเนื้อหาที่เราเรียนออนไลน์เมื่อเทอมที่แล้วอะค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นห่วงว่าเด็กๆก็ไม่เต็มที่ก็ตอนเปิดเทอมสองนี่คือคุณครูต้องมีการทบทวนบทเรียนกันก่อนเนาะ หรือเปล่า
ได้ค่ะ อันนี้ก็ก็เป็นอ่าเขาเรียกอะไร ฝากคุณครูนะคะ คุณครูทุกท่านทุกวิชาด้วยนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ต้องมีการทบทวนอยู่แล้วนะคะ โดยเฉพาะ นักเรียนเด็กเล็กๆป หนึ่ง อย่างเงี้ย ก็เป็นห่วงนะคะ ในเรื่องการเขียนการอ่านอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ทราบว่า ก็จะลำบากนิดนึงเนาะ เพราะว่าขึ้นเปิดเทอมเทอมภาคเรียนที่หนึ่งปกติแล้วเราจะ ต้องอ่านเขียนได้แล้วนะคะ
ขอบพระคุณค่ะคุณผอแล้วก็คุณครูทุกท่านยังไงฝากดูแลเด็กๆด้วยขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ ยินดีค่ะ น่าน่าจะเราอ่ารบกวนเวลาผู้ปกครองพอสมควรแล้วเนาะ ถ้ามีคำถามอะไรก็สอบถามได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ